สบายดีพี่น้องผู้บายง่ายสายยิงกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตะลุยละพาพี่น้องมาชมบรรยากาศวิถีวัฒนธรรมประเพณีอันสวยงามของ ประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะแต่ละพื้นที่มันละคือกันหรือมีคือเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเอ่อบุญใหญ่ไทยโนนสว่างเนาะตอนกลางคืนคืนเฮาบุญเนาะ ก็ละได้พากันตีกลองขอเหล้าพี่น้องเอ๋ยอันนี้ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่พ่อแม่ปู่ย่าตานายเฮาได้พาเฮ็ดพาทำมาเนาะแต่เก่าน่ะเพิ่นพายเพิ่นหาบได้ แต่ว่ายุคสมัยปัจจุบันนี้ก็หาบได้พายได้เนาะหามเนาะเพิ่นหามเนาะ <laughs> หามหามได้ประมาณนั้น มีฮอดสิบหลังคาเฮือนซ้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันลอยได้เออแขนก็ลอยก็จำเป็นต้องได้ใช้เขาเรียกว่านวัตกรรม <laughs> นวัตกรรมอันที่ละเอียดที่เฮา มีเจ็บบ้าปะเลอว่าซั่นแต่ก็ก็ตีกลองอ้อมบ้านคือกันหั่นล่ะคือเก่าเนาะแต่ว่าอ่าการ เอ็ดหรือว่าการทำมันละแปลกไปเนาะครับเนาะก็คือเอาหึ้นเสื้อรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะเพื่อทุ่นกำลังได้ เพราะว่าอ้อมบ้านก็ย่อเหมยเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับผู้ที่เพิ่นตีกลองผู้ที่เพิ่นนั้น <coughs> หามว่าซั่นก็ หามกลองแน่มีพังหาดแน่เนาะตีกลองพังหาดตีค้องเนาะอ้อมบ้านเพื่อที่จะไปขอเหล้า ไปขอเหล้าขอเหล้าเด็ดขอเหล้าโทเนาะเพิ่นว่าเนาะอันนี้เป็นบุญเนาะ อ่าบุญใหญ่บุญพระเวสสันดรก็เลยเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือประเพณีวัฒนธรรมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าตะดุยนำเสนอเนาะเอามาให้พี่น้องได้ฮู้จักได้เห็นได้เบิ่งนำกันว่าโอ้ประเพณีแถวบ้านตะดุยโอ้เขาเป็นแนวนี้นะเออประมาณนี้เนาะพี่น้อง <laughs> ไปเกือบคู่เฮิรนได้พี่น้องเอ้ยเกือบคู่เฮิรนอ่าเฮิรนเลอเพิ่นนั่นมีลูกน้อยหลานน้อยก็ เฮาก็มีได้ตีเนาะเฮาก็ต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่าย้านหลานเพิ่นตื่นมีแม่นเพิ่นดอก <laughs> ย้านหลานเพิ่นตื่นคันหลานเพิ่นตื่นแล้วมาละยะเนาะมาละแอ้วมาแอ้วกินนมเนาะเออ มาละแอ้วกินนมมาละยะแต่ละบ้านแต่ละเฮือนก็ เฮาๆไปก็ละเพิ่นก็ละมีการต้อนรับเนาะครับเนาะ อ่าต้อนรับเอานั่นละคือเห็นหั่นล่ะเนาะพี่น้องเอาเบื่อแน่ <laughs> อันเหล้าเด็ดแน่สะโทแน่เนาะเอาออกมามาเฮอ เออเพื่อเยอะก็กินอ่าเพิ่มมีเยอะก็หนังตีกลองอยู่รถนั่นนี่แหละพี่น้อง <laughs> แบบว่ามาหลายหั้นนะมาหลายนะมื้อบุญเนาะมื้อบุญเพิ่นก็เตรียมไว้ต่างคนก็ต่างเตรียมต่างคนก็ต่างหาเนาะ อ่าสำหรับ บุญใหญ่เนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อ่าวัฒนธรรมที่เฮา เยอะเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน ไว้เบิ่งหั้นนะ อ่ามีแม้นเพิ่นดอกกับต่อไปก็ก็คือก็คือในคือเห็นนี่แหละพี่น้องเนาะคันเป็นคันแม่นยุคเอ่อสามสิบ สี่สิบปีคือหลังนั้น โอ้เพิ่นเป่าแคนพร้อมได้พี่น้องเอ้ยเป่าแคนเป่าโหวดตีกลองเนาะดีดมากี่ตุ้งได้ย่างอ้อมบ้านตีไปกินเฮือนนั้นไปกินเฮือนนี้คือ อ่าวิถีวัฒนธรรมตะกี้แต่ยุคสมัยปัจจุบันนี้มันก็ เยอะ เลื่อนหายเพราะว่ามันก็ต้องมันวิวัฒนาการเนาะเว้าเว้าตามตรงเลยก็มันเป็นวิวัฒนาการของแต่ละอ่ายุคแต่ละสมัยเนาะอ่ายุคนี้สมัยนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเนาะครับเนาะจากทางดินแดงจากทางหินแห่ก็เป็นทางลาดยาง แต่เฮาก็ยังละรักษาวัฒนธรรมอันนี้เสียงกลองก็ยังดังอยู่ได้หั้นนะเสียงกลองเสียงฆ้องเสียงพังฮาดก็ยังดังอยู่ถึงแม้นว่าละซื้อซาเล้งไปก็ตามหั้นนะประมาณนี้ <laughs> เนาะ ก็พากันโหมนจนอ้อมบ้านพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจนอ้อมบ้านเรียกว่า <coughs> อ้อมบ้านอ้อมเมืองเฮาล่ะ <coughs> ตีกลองไปเลยไปเห็นหมู่เห็นพวกก็เซ็งกลองกันเนาะแต่เก่าแต่คู่มือนี่ก็มันก็คือว่าแหล้วเซ็งก็จักเล็กจักน้อยก็พากัน เพราะว่าเวงานก็หลายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้
ไปแพร่เราเนาะไปตีกลองอ้อมบ้านแพร่เรา โดยการนำของไอ้ต่อยแน่และแต่แม่บ้านผู้คนเนาะ
อ่าขอบคุณมากมายเนาะ อ่าก็ขออนุญาตจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อ่าก็มอบเธอได้มอบเธอแม่บ้านเอาไว้เป็นตะเวงในมืออื่นเทละวงเด้ออันนี้เด้อ
อ่าก่อนจบขอพี่น้องปองปายคู่คนเนาะอยู่ดีมีแฮงกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีได้ความไข้มีให้มี
อ่าเห็นกันผู้คนอ้าวสา
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันๆกันคู่คนเด้อพี่น้องเด้อ
ธุบัดนี้ อยู่ดีมีแห้งนำกันผู้คนม้วนๆบาดนี้
อ่าบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ
โอเค